อ่านี่ก็แค่เปิดเทอมแล้วนี่มาถึงปลายเดือนเมษายนแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบแปดอีกไม่กี่วันก็คงจะเปิดเทอม ความพร้อมของโรงเรียนต่างๆหรือในเชิงของนโยบายเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตนี่เราได้กำหนดทิศทางมาอย่างไรบ้างมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างที่จะรองรับการเปิดเทอมที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับโดยปฏิทิน ก็คือวันที่สิบหกพฤษภาคมการเปิดเทอมนะ
อ่า ครับ
แต่จริงๆแล้วอย่างโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยพวกเราก็คุยกันว่า เราจะเตรียมตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจะได้ซ้ำเพื่อจะเตรียมความพร้อมของโรงเรียนเพราะนั้นครูก็เริ่มมาทำงานมาเตรียมห้องเรียนเตรียมเตรียมแผนการสอนจัดทำเอกสารให้มีความพร้อม
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
หลายๆโรงเรียนก็จะเตรียมก่อนถึงวันวันเปิดจริงๆเรื่องของพ่อเหมือนกันแหละครับครูที่จะบรรจุไหมเนี่ยนะครับวันที่สิบสี่เนี่ยต้องมารายงานตัวแล้ว
อืม
เพื่อที่จะเตรียมทำงานให้ได้ในวันที่สิบห้า สิบหก
อืม
สองวันนี้นะครับที่จะเตรียมการจะ ลงไปเพื่อเตรียมความพร้อมอันนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนซึ่งแต่ละโรงเรียนก็
ครับ
จะวางแผนเรื่องสถานที่
อืม
เรื่องพวกเอกสาร
ครับ
บัญชีรายชื่อเด็กอันนี้ต้องพร้อมไม่ใช่ว่าเปิดเทอมมาแล้วต้องเริ่มมาทำกันไหมอันนี้
ครับ
โรงเรียนเตรียมไประดับหนึ่ง
ครับ อืม
ทีนี้ถ้ามาจุดเน้นทิศทางของเขต
ครับ
หรือเราได้ประชุมผู้บริหารไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ครับ
อืมครับ
เราที่จะมุ่งว่าปีนี้เราจะมุ่งเรื่องคุณภาพผู้เรียนเป็นหลัก
คุณภาพผู้เรียน
คุณภาพผู้เรียนก็คือคุณภาพของเด็กมุ่งไปที่เด็กทุกเรื่อง
ครับต้องทำอย่างไรบ้าง
โดยใช้ยุทธศาสตร์ การมีส่วนร่วมอันนี้ที่ที่เราประกาศนะครับ
อืม
ในเรื่องของการการเตรียมผู้เรียนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเรามองอยู่สองเรื่องสอง สองงานใหญ่ๆงานที่หนึ่งก็คือในเรื่องทักษะชีวิต
ครับ อืม
ทักษะชีวิต
ครับ
ในเรื่องที่สองก็เรื่องของ ทางสติปัญญาก็คือทางวิชาการ
ครับ
พอสองเรื่องนี้มันต้องคู่กันเลยพี่หน่วย
อืมอืม
คนถ้าเรียนเก่งอย่างเดียวแต่ว่าทักษะชีวิตไม่ได้ผ่าตัวไม่รอดครับที่เขาบอกว่าความรู้ตัวมั่วผ่าตัวไม่รอด
ครับ โอ้ครับครับ
อันนี้แหละครับเพราะนั้นอันนี้มันต้องไปคู่กัน แล้วเราจะเน้นเรื่องทักษะชีวิตใช่มากกว่าเราเพราะถือว่านี่คือความอยู่รอดของคน
อืม ครับ
ไอ้นี่คือคนที่ประสบความสำเร็จแต่ต้องอยู่รอดก่อนคนเรา
ครับ
เพราะนั้นอันนี้ครับเราจะไปพร้อมๆกันแต่ก็จะเน้นตรงนี้ให้มาก โดยภาพรวมทางประเทศตอนนี้ก็คือเรื่องของการเขียนการอ่าน
ครับ
ท่านเลขาให้สัมภาษณ์เมื่อทางซื้อเมื่อไม่กี่วันว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงมาก
ครับ
สภาพมันเป็นพนันจริงๆพี่หน่อยครับ ภาษาที่ใช้กันเป็นภาษาลายมันมันมันไปกันหมดเลยก็แท้
อืม อืมมันมันคำว่าเป็นไปนี่
อืม
อ่าคำว่าเป็นมันต้องสระเอปอปลาไม้ไต่คูแล้วก็หนอโน่มันอ่านว่าเป็นเต็มตัวแต่บัดนี้มันแค่นะอ่าสระเอปอปลางองูเป็ง
ครับครับ แปลง
อ่านี่คือภาษาลาย
จังเลยเป็นจุงเบย <laughs> อะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้การอะไรทักษะในการสื่อสารของเด็กที่เป็นทางการเนี่ยไม่ได้
ครับ
เด็ก การเขียนตอนนี้แย่แล้วเป็นภาษาตัวงอกหมด สอดเสื้ออะไรเป็นตัว เอส แบบนี้เหมือนภาษาอังกฤษลากไปแบบนี้
อืมอืม
งองูก็ไม่เป็นงองูแล้ว เพราะนั้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สำคัญเลยอันดับแรกก็คือเรื่องของภาษา
ครับ
แต่ภาษานั้นถึงแม้ว่าบ้านเรานั้นจะเป็นเมืองนานาชาติก็จริงแต่ภาษาพื้นฐานที่ใช้คือภาษาไทย
อืม ครับ
เพราะนั้นเราก็จะสัมมนาครูภาษาไทยทางจังหวัดกันเนี่ยในในในประมาณสักกลางเดือนพฤษภา
ครับ
เพื่อที่จะหาคำตอบว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องของทักษะการเขียน การอ่าน
ครับ
การใช้ภาษาเพื่อสื่อความหมายเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเป็นจุดเน้นในปีนี้ไม่นั้นเด็กเราไปไม่ได้ครับ
อืม ครับครับ การถองบทอาขยานเนี่ยมันช่วยได้ได้มาเหมือนกันนั่นนะ
ครับช่วยได้คือคือผมมองแบบนี้ว่าการท้องเนี่ย คือการ ทำให้เกิดทักษะ
ครับ
มันมันเป็นความจำก็จริงอะแต่ความจำเป็นพื้นฐานของความคิด ถ้าไม่จำก่อนก็คิดไม่ได้ทุกอย่างเราต้องจำสัญลักษณ์ต่ออะไรเพื่อมาประมวลและให้เกิดความคิด
อืม
ความคิดแล้วสามารถถ่ายทอดความคิดเนี่ยนี่คือการสื่อสารเด็กบางคนเก่งนะ แต่ว่าสื่อสารไม่ได้แต่ก่อนสมัยก่อนเรามีวิชาคัดไทย
ใช่
มีการสอบคัดไทยแต่เดี๋ยวนี้ห้างไปจืดไปเพราะนั้นการเขียนเนี่ย
ครับ เขียนเดี๋ยวอ่านหนังสือบางทีเขียนตัวตะตัวตะวิทย์อะไรไม่อะไรไม่ออกด้วยเออเขียน
ครับ ที่ก่อนเราถ้ารอดเรือนี่ต้องม้วนวัวกลมๆนะไม่ม้วนวัวไม่ได้ต้องมีวัวแล้วก็ลากขึ้นไป
ครับครับ อืม
ตัวข้างบนเนี่ยจะต้องไปสัมผัสกับไอ้ไอ้เส้นบรรทัด
ครับ
ถูกไหมครับเราครูสอนมาแบบนี้เพราะนั้นลายมือของเราเนี่ย
อืม
ถ้าเราเรียนหลักหลักหลักสูตรเก่านี่มีการสอบขัดไทยมันจะได้กันหมดทุกคนผมมันต้องสอบ
ครับ
ตรงนี้จะเอากลับมาอันนี้ก็คือเรื่องของภาษา
ให้ไปนานหรือไม่กับลักษณะเล่านี้
อืมผมว่าจริงๆมันก็โดยโดยสภาพมันอย่างอยู่แต่ว่าเราให้ความสำคัญน้อยไป
อ๋อ
พอเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยแท็บเล็ตแท็บเล็ตแท็บเล็ตเข้ามาแล้วแล้วก็ใช้นิ้วอย่างเดียวอ่า
ครับ <laughs>
เพราะนั้นถ้าเราไปลงตรงโน้นมากตรงนี้ก็จะอ่อนแอ
ได้ ได้
ที่ปัจจุบันนี่คือเราไปลงการใช้ใช้ใช้อุปกรณ์ใช้
เออ
ใช้ซื่อใช้อะไรมาจนก็ขาดทักษะการอ่านการเขียนไปเยอะครับ
แท็บเล็ตนี่นะทำให้แบบภาษาวิบัตินะ
อ่า ครับผมอีกตัวหนึ่งที่มันขู่กันนั้น
อืม
สมัยก่อนเขาเรียกเลขคัดเลิก ก็คือคณิตศาสตร์เลข
เลยครับ ครับอ่า
คัดก็คือภาษาไทยเนี่ยเขียน
อ่า
แล้วก็อันนี้นี่เป็นเรื่องปกติของของของพื้นฐานของเรื่องของการพัฒนาคน
ครับ ครับ อืม
เพราะนั้นสมัยก่อนนี่ถ้าท่านเป็นหน่วยเจ็ดแปดเป็นหน่วยตอบได้ทันทีว่าห้าสิบหกสมัยนี้ไม่ได้นะครับ
อืมอืม อืม
เด็กตักมัธยมบางทีก็ยังตะกึกกักกึกกักไม่ได้
สองหนึ่งสองสองสองสี่ก็ไม่ค่อยได้ยินเลยนะ
ครับเพราะว่าสมัยก่อนเราถอง ถองมันถึงแม้ว่าถองก็เพราะถองแบบนกแก้วนกขุนทองแต่ว่าเราเร็ว
ครับ
คิดเร็ว ไม่ไม่ไม่มีพลาดห้าหกสามสิบเราท่องได้ทันที
ครับมันทำให้เราสมอง
เพราะนั้นตรงนี้การท่องแม่เหล็กต้องถูกกลับเอามาใช้ไหม
อืมเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยกับท่านผอว่าไอ้คนที่จะคิดได้มันต้องมีความจำที่ดีมาก่อนคนกันถ้ามันไม่จำมันรู้คิดหรือเหมือนกันพอจำปั๊บเนี่ยมันยากหน่อยเหมือนในการถองเขาเรียกอะไรถองถองเอ่อถองแม่เหล็กเนี่ยที่สมัยก่อนที่เราเรียนมันต้องถองทุกวันก่อนไม่นั้นไม่ได้กลับบ้านไงคือต้องถองให้แมนพิษสักคนก็ไม่ได้ดีก่อนพิษสักแหม่นึงก็ไม่ได้ต้องถองให้ได้แต่ต่อได้กลับบ้านซึ่งทีนี้มันจะทำให้ความกระตือรือร้นในการ
ครับ
ทองแม่เหล็กทองแม่เหล็กซึ่งจะเป็นทองแบบทองจำแต่ว่าอย่างน้อยก็คือว่าเป็นการสร้างระบบกรองความคิด ให้ให้เรามีเขาเรียกว่ามีเหมือนกับถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็คือฮาร์ดดิสก์นั่นฮาร์ดดิสก์แต่มันมีข้อมูลพื้นฐานอยู่ก่อนแล้วก่อนที่จะไปเอาข้อมูลอื่นจากความคิดของเราในการค้นคิดเนี่ยในการค้นคิดเนี่ยมันมันจำเป็นแสดงว่าสรุปว่าคือครูที่ท่านจะต้องเตรียมความพร้อมก็คิดว่าพอเริ่มหนึ่งพฤษภานี่ก็ต้องเริ่มแหละ
ครับครับ ครับ
ต้องเริ่มเตรียมความพร้อมในจะรองรับการเปิดเทอมที่จะมีขึ้น
ครับโล
และที่สำคัญคือเปิดเทอมครั้งครั้งไม่เนี่ยไม่ถึงเขตพื้นที่การศึกษาภูเก็ตเนี่ยจะมีนโยบายในเรื่องของการพุ่งไปที่ผู้ผู้เรียนก็คือนักเรียน
ผู้เรียน คุณภาพผู้เรียน
คุณภาพผู้เรียน นะครับคือมีทั้งทักษะชีวิตและก็เรื่องของอ่าเขาเรียกว่าสติปัญญา
ครับ สติปัญญา คือวิชาการ
ที่ครูก็ได้นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับ
ครับผมผมคิดว่าเรื่องของ การพัฒนาเด็กการศึกษาคือการพัฒนาคน
ครับ
การพัฒนาคนเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ใกล้ชิดเด็กครับ
อืม
ทีนี้บ้านเรา การพัฒนาคนเราอยู่อยู่บนพื้นฐานของความ ไม่รู้เป็นหน้าที่ของใครที่ต้องรับผิดชอบ
ครับ
เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่รู้ว่าใครเด็กเกเรไม่รู้ว่าใคร
อืม
แต่เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็อาจจะมองว่าเอาโรงเรียนพอเด็กเกเรเอ๊ะไปโทษใครบ้านไม้โรงเรียนอันเนี้ยเราไม่ได้มาคุยเรื่องนี้ให้จริงจังว่า ใครบ้างที่จะต้องเข้ามารับผิดชอบเพราะนั้นพวกเลยคว้าขวาทุกคนแล้วครับ ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กพ่อแม่เป็นภาคีสำคัญ
อืม
นะครับแล้วก็ครูถือเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้กับเด็ก
ครับ
นอกนั้นแล้วก็ชุมชน อันนี้ก็คือตัวตัวบุคคล ตัวท่าบันก็รองรับแล้วก็คือถ้าว่าพ่อแม่คือท่าบันครอบครัว
ครับ
ครูก็ท่าบันคือท่าบันการศึกษาคือโรงเรียนชุมชนก็พวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรพวกนี้เพราะนั้นเนี่ยเราต้องผนึกกำลังกันที่จะดูแลเด็ก และก็พัฒนาโดยองค์รวมของเด็ก และก็บอกให้ได้ว่าใครต้องรับผิดชอบอะไรสักแค่ไหนเมื่อพ้นที่เกิดกับตัวเด็กขึ้นมาแล้วพวกเราจะต้อง รับรู้ได้ว่าโอ้นี่เราบกพร่องแล้วโอ้อันนี้เป็นความผิดพลาดของเราต้องให้ได้ปนั้น
ครับ
พ่อแม่ก็ต้องมีความรู้สึกว่าโอ้เราพลาดเราผิดแล้วเราไม่ถูกแล้วเดี๋ยวเราปรับให้ถูกโรงเรียนก็ต้องคิดได้ได้ว่าโอ้อันนี้เกิดจากความบกพร่องอะไรสักอย่างนึงหรือว่าความไม่เต็มที่ของเราชุมชนก็ต้องเข้ามารับผิดชอบโดยส่วนท้องถิ่นนะเอ๊ะเรายังขาดอะไรที่จะไป สนับสนุนให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้มีพฤติกรรมที่เหมาะสมในผมว่าการมีส่วนร่วมตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ก็เลยคว้าพ่อแม่ว่าต้องสนใจลูกสักนิดนึงนะครับให้ความสำคัญกับโรงเรียน
ครับ
ในการที่จะร่วมมือกันดูแลเด็กในช่วงเปิดเทอมนี้ครับ
ครับ นั่นคือสิ่งอันเป็นสาระประโยชน์นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผอ.
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างสูงครับที่ให้โอกาสมาพูดคุยได้สาระประโยชน์ในการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเทอมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับสำหรับโรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตก็มีแนวทางมีนโยบาย ที่จะเน้นผู้เรียนแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางด้าน ทักษะชีวิต กับเรื่องของความพร้อมในเรื่องของคุณภาพชีวิตหลากหลายมากทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้ก็คือเน้นไปที่การมีส่วนรวม ระหว่างครอบครัวกับโรงเรียนมีส่วนรวมรวมกันแล้วก็มีองค์กรที่เป็นหน่วยงานบริหารโรงเรียนก็คือเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเข้ามากำกับดูแลเมื่อกับเป็นผู้กำหนดทิศทางให้เดินไปพร้อมๆกันทางโรงเรียนในบานนั่นคือนักเรียนและผู้ปกครองและก็ครู ในลักษณะของการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันและก็ทำให้เกิดการพัฒนา โรงเรียนก็พัฒนาไป นักเรียนก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยที่สำคัญคือจะต้องมีผู้ช่วยก็คือพ่อกับแม่หรือว่าครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ ทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ที่การมีส่วนร่วมอย่าละเลยกับการมีส่วนร่วมนะครับถ้าขาดการมีส่วนร่วมเมื่อไรมันก็ทางคนทางไปทางคนต่างงานลั่งให้กันแล้วก็มันไม่เกิดผลดีกับการพัฒนาครูพัฒนาคนพัฒนาเด็กพัฒนาสังคมมันเกิดปัญหาหมดนะครับวันนี้รายการแหล่งข่าวรอบเกาะหมดเวลาแล้วครับ ก็คงขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการสาระประโยชน์ทั้งหมดนี้มอบให้กับทุกท่านนะครับจุดอ่อนข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นก็กราบขอโทษครับขออภัยพบกับท่านผอ.ชลำลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนพบกันในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม